สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Drive ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของโลกเทคโนโลยีและเครื่องบินรบจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่มีตำนานยาวนาน และยังคงได้รับการพูดถึงในปี 2025 นั่นก็คือ F-84F Thunderstreak นักรบแห่งยุคสงครามเย็นที่ถูกนำมาปรับปรุงใหม่ในยุคปัจจุบัน F-84F Thunderstreak ถูกออกแบบครั้งแรกในช่วงปี 1950S โดยสหรัฐอเมริกา ซึ่งในตอนนั้นถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่เจ็ตที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากในกองทัพอากาศ NATO มันถูกใช้ทั้งในภารกิจโจมตีทางอากาศ การสนับสนุนภาคพื้นดิน และการลาดตระเวนทางยุทธวิธีจุดเด่นของเครื่องบินรุ่นนี้ก็คือโครงสร้างที่แข็งแรง บินได้เร็วในระดับเสียงใกล้เหนือเสียง และสามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายชนิด เมื่อเวลาผ่านไปเครื่องบินรุ่นนี้ถูกปลดประจำการในหลายประเทศ แต่ในปี 2025 กลับมีการนำชื่อของ F-84F Thunderstreak กลับมาอีกครั้งโดยการพัฒนารุ่นรีมาสเตอร์ใหม่ ที่เน้นการออกแบบภายนอกคงความคลาสสิก แต่ภายในถูกอัปเกรดระบบการบินเครื่องยนต์และอาวุธให้เข้ากับมาตรฐานยุคใหม่ ในด้านสมรรถนะ F-84F Thunderstreak ปี 2025 ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์เจ็ตเทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ที่ประหยัดเชื้อเพลิงและให้แรงขับสูงขึ้น สามารถทำความเร็วได้มากกว่า 1,150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือประมาณ 0.95 มักระยะปฏิบัติการบินไกลถึง 2,500 กิโลเมตร และยังสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเพื่อยืดระยะการทำงานได้อีกด้วย ระบบอาวุธของรุ่นนี้ก็ถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมด สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่น AIM-9X Sidewinder หรือแม้แต่ขีปนาวุธพิสัยกลาง AMRAAM ได้รวมไปถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นและระเบิดนำวิถีเลเซอร์สำหรับการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ระบบเรดาร์ก็ถูกอัปเกรดเป็น AESA Radar ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน และยังเชื่อมต่อกับระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ คอกพิทหรือห้องนักบินก็ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ใช้จอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ HUD ที่ล้ำสมัยและระบบป้องกันการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ทำให้นักบินสามารถควบคุมและมองเห็นสภาพสนามรบได้อย่างชัดเจน เรียกได้ว่าแม้รูปร่างภายนอกยังคงความคลาสสิก แต่ข้างในกลายเป็นเครื่องบินยุคดิจิทัลเต็มตัว ในด้านราคานั้น F-84F Thunderstreak รุ่น 2025 มีการเปิดเผยตัวเลขประมาณการไว้อยู่ที่ 38 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 ลำ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,330 ล้านบาท ซึ่งถือว่าราคาค่อนข้างประหยัดเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ยุค 5 อย่าง F-35 Lightning II ที่มีราคามากกว่า 90 ล้านดอลลาร์ ด้วยราคาที่ไม่สูงเกินไปและสมรรถนะที่ได้รับการอัปเกรด F-84F Thunderstreak ปี 2025 จึงกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมกำลังทางอากาศในราคาประหยัด โดยเฉพาะประเทศขนาดกลางที่ไม่ต้องการลงทุนมหาศาลกับเครื่องบินรุ่นใหม่ แต่ยังอยากได้ขีดความสามารถที่เพียงพอในการป้องกันน่านฟ้า นอกจากนั้นเครื่องบินรุ่นนี้ยังถูกวางแนวทางให้เป็นเครื่องบินฝึกขั้นสูงได้ด้วย เพราะมีโครงสร้างที่ทนทานและระบบการบินที่ปรับให้ใช้งานง่ายขึ้นสำหรับนักบินรุ่นใหม่ เรียกได้ว่าซื้อเครื่องบินเพียงลำเดียว แต่สามารถใช้ได้ทั้งในการรบและการฝึกนักบิน แม้ว่าจะเป็นเพียงการกลับมาของชื่อในตำนาน แต่ F-84F Thunderstreak ปี 2025 ก็ถือว่าเป็นการคืนชีพของนักรบที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างชื่อเสียงในยุคสงครามเย็น และในปัจจุบันก็ยังคงมีเสน่ห์สำหรับผู้ที่หลงใหลในเครื่องบินคลาสสิกผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ สำหรับใครที่ชื่นชอบเครื่องบินรบ หรือสนใจด้านการทหารการกลับมาของ F-84F Thunderstreak รุ่นใหม่ในปี 2025 นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตาม และอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับประเทศต่างๆ ที่อยากได้เครื่องบินขับไล่ราคาประหยัดแต่ทรงพลัง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ F-84F Thunderstreak ปี 2025 หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Speed Drive ของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆของโลกเทคโนโลยีและอากาศยาน